สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นาคาพยากรณ์ งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม ให้เลขเด่น เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า สอง แปด ชุดวินสองตัว เจ็ด หก สอง แปด แปด ห้า เจ็ด สี่ หก สี่ ห้า สี่ เจ็ด แปด เก้า ห้า แปด หก ชุดวินสามตัว สี่ เจ็ด หก ห้า เก้า แปด แปด ห้า เก้า สี่ หก แปด นำเลขเด่นนาคาพยากรณ์มาจัดเป็นชุดสองตัวได้ สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า หก เจ็ด หก แปด หก เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า นำมาเทียบชนกับเลขแปดทิศ ชนกับชุดสองตัว สี่ สอง สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า เทียบชนกับลาภผลภูลทวีศิษย์หลวงพ่อเนื่อง ชนกับชุดสองตัว ห้า สอง ห้า หก ห้า เจ็ด แปด สอง แปด หก แปด เจ็ด เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุดสองตัว หก สอง หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด เทียบชนกับแม่จำเนียน ชนกับชุดสองตัว หก สี่ แปด เก้า ห้า แปด ห้า เก้า สอง ห้า หก ห้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ